เออ
<laughs> ทินเพิ่นได้นี่นะครับสบู่สมุนไพรงอนหมดหรือยัง
หมดได้ยังจ๊ะ
หมดเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ครับผม
หกก้อนวันนี้นะครับหกก้อนราคาสองร้อยบาทกับบัตรเข้าชมงานฟรีหนึ่งใบ
ใช่ไหม
นะครับวันนี้พิเศษสุดๆปกติเซตนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยห้า
โอ้
อ่า สองร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับ
นะครับแต่วันนี้เอามาฝากท่านเพียงหนึ่งร้อยชุดหนึ่งร้อยท่านเท่านั้น
ครับผม
อ่ะมาฟังผลงานเพลงเอาของของใครต่อ ของโซเฟีย
อ่า
เออโซเฟียมาก่อน
หนูโซเฟีย
เพลงเก่าคือเก่าหน่อยโซเฟียเอาเพลงหมู่บ้านนี่แหละมันร้องมาท่านนั่นเป็นไง
อืม
ขอใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเพลงนี้พี่น้องจื้อได้บ่
ซื้อเพลงหยัง
วานเพื่อนเขียนจดหมาย
โอเค เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกเฝ้าซื้อวัสดุเข้ามาครับพี่น้องครับมวลน้ำกันหอดนาทีสุดท้ายสำหรับคืนนี้
เพลง เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีเท่านั้น
ครับผม
ผลงานการแสดงของเราจะเริ่มขึ้นวันนี้ท่านคณะกรรมการบอกว่าบ่เปิดงานเล่นเลย
มือเนี่ย
แมน
โอ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเฝ้าเข้ามาตอนนี้อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
้ ไม่มาประกาศปานโนหน้าผ้าโชคให้เว้ย
มันเป็นเอกลักษณ์พี่น้องเอาจะทั้งนอกเลยยิยักยิยอในอุ๋งอิ๋งมาไปว่าสันอีหลามาฮอดแล้วไปว่าสันมาแล้วออกแล้ว
เออ ครับ
เอออ่ะอาจารย์สุทินเข้าไป
อันนี้เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดไฟยังเนี่ย
ใส่
นี่ล่ะ
ใส่ เปิดเปิดเบื้องหน้าเบื้องตาซื่อๆดอกเอามาฟังเพลงเก่าๆครับจากเด็กรุ่นใหม่ลูกครึ่งอังกฤษไทยหัวใจหมอลำโซเฟียวัยสิบสองปี
บ่
เพลงนี้ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วพี่น้องครับ
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษ มาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วเราจะทำเช่นไร วานผู้เขียนให้ ก็อายแสนอายเพื่อนตน หนังสือหนังหา เกิดมาไม่เคยได้ อ่าน ชีวิตสงสารต่างบ้านต่างเมืองเหลือทน พ่อแม่อาภัพ ขาดทรัพย์ขาดสินดิ้นรน เป็นเพราะความจน จึงไม่ได้เข้า โรงเรียน มีชายบ้านใครมาหมายจับจองตั้งแต่ ฉลองตัวศาลาการเปรียญ เมื่อปีที่แล้ว เขาส่งจดหมายแลกเปลี่ยน เราอยากจะเขียน ก็เขียนจดหมายไม่เป็น นอนคิดถึงเขา อะไรว่าเพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองใบ ของเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนช้ำลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา
โอ้ย กล้วยเอามาให้จะแม่นกล้วยเดียนหาเนี่ยเนาะ ซ้ำกันกับมือโซเฟียแล้วมือนี้
นอนคิดถึงเขา อะไรว่าเพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองใบ ของเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนช้ำลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา
สวดสวดให้กับฝรั่งหน่อยแน่ น้องโซเฟียนะครับ กับงานเพลงเก่าๆอยากให้พี่น้องได้ฟังเพลงแล้วให้เด็กรุ่นใหม่ได้สืบสานงานต่อ
ไม่แล้ว
ตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเพลงนี้ผ่านมาตั้งแต่ ประมาณ เอ่อบ่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี
โอ้หลายปี ครับผม
นะครับ
น้องโซเฟียบ่ทันได้เกิด
โอ้ยเกิดจะได้น้องมันก็ได้สิบสองเนาะเพลงนี้สามสิบห้าอุ้งอิงเกิดไปเอา
อุ้ยยังบ่เกิด
อุ้งอิงกำลังเป็นสาว
ครับ
ตอนนั้น
ตอนนี้ตอนนี้
แอนตอนนี้
เออ ชิชิ
ได้ยินโซเฟียร้องเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวอ่ะอุ๋งอิงมาที่นี่
จันบอสไม่มานะ
แต่ก่อนอุ๋งอิงจะร้อง
ไม่น้องมานะเชิชิ
ปาโตคอยว่ามันปาโตมีแม่
ชิเอเอ ไม่ว่าที่ที่ชื่ออะไรเนี่ย
มีแม่ยกมีแม่ยกสื่อให้บ่ใส่ดิ
ชื่อต่อแล้ว
ปาดพญาหลอดนะ
เอ เอเอ
อ่ะโซเฟียเอาตายลูกกู
เออี
หมายว่าแม่นคอนเสิร์ตเบิร์ดธงชัย
พูดเลยนะ
เออเอา
อาสบู่สมุนไพรงอนขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุนวันนี้บูธงานมาแค่หนึ่งร้อยชุดหนึ่งร้อยท่านเท่านั้น
ครับ
เช็คหนึ่ง
นะครับส่วนตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่แจกฟรีนะจ๊ะแจกแล้วพี่น้องใส่สบู่สมุนไพรงอนกสินาขาวเนียนขาวใสคือน้องอุ๋งอิงยังสิเหรอเห็นบ่นี่ใช้มานานนะครับนี่
ครับ
เออและสูตรอุ๋งอิงมีสูตรเด็ดด้วยสำหรับการใช้สบู่สมุนไพรอิงออนจากผิวเนียนนะขาวใสต้อง
สบู่ สบู่อิงออน
และต้องแช่ ตู้เย็นด้วยนะครับ อันนี้แจกฟรีครับแจกฟรีอ่ะอุ๊โซเฟียไปไหนลูกมา
อ่ะ แจกฟรีครับมีจำนวนจำกัด
อ่าแจกฟรี
พ่อ
เนาะ
มีจำนวนจำกัด
มอด
มันบ่คู่กันเยาวาเด้อบ่คู่กันเยาวา
ไปทางไหนล่ะบัดนี้ อย่าว่ากันส่วนตอนนี้เปิดไฟอยู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวอุ๋งอิงร้องเพลงเสร็จก่อนนะครับพี่น้องเข้ามานะครับเมื่อนี้พ่อได้เปิดงานได้หอดเวลาเวลานำเลยเด้เออเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาหอดก่อนได้พ่ออุ๋งอิงก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ลายเซ็น เออผู้ใดอยากจะได้ลายเซ็น เอาไม่อย่างคือพี่น้องก็ตบมือแซวๆตบมือแจกกันนี่ติอ่ะถ้าอย่างนั้นไปพร้อมกันเลยเออเอาเป่าแจกเอาเป่าแจกให้พี่น้องทดลองใส่ลองเบิงนะครับเออเป็นสบู่สมุนไพรแท้ แจกฟรีเออแต่จำนวนจำกัดได้คันของแจกเนาะ คันของขายขายยังสี่ดีๆนะเว้ยแต่ไปขายของเบิดมือไปเลย
เรียกเขาสาอายค่ะ
อ่ะกับงานเพลงนี้ไม่ได้ลองโดนแล้ว เรียกเขาสะอาย ทำไมนักดนตรีเคยเรื่องเลยเด้
จะแม่นอาจารย์นักดนตรีเพิ่นลืมเด้อค่ะลืมก็บ่บอกบ่บอก
หมดแล้ว เอาเมื่อไหร่ไม่ต้องเสียใจครับตามร้านค้าสะดวกซื้อมีขายนะครับอิงออนเด้อ
ถามว่าเมื่อวานเล่นใส่ยังจื้อว่าได้เด้
ตั้งแต่ถามข่อยว่ามืออื่นอยู่ร้อยเอ็ดป้ากันไปให้เพียงข่อยก็มืดตึ๊บคือกัน
มือถือคือกันเนาะเพราะนั้นธรรมดาเพลงเก่ามาเล่าใหม่เอาอุ้งอิงวันนี้
จ้า
จะเอาเพลงอะไรต้องการฟังแบบนี้เหรอลูก
อืม
เออเพลงนั้นน้ำตาหลานน้อยจื้อได้เพราะเอาได้เพราะได้ก็ลองเอาลองเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวบ่เรามันลืมเด้
เอาหมอลำดีกว่าบอก
เอาหมอลำ
เอามามาล่ำกับมาล่ำสันเอา
เออหมอลำกับหมอลำ
จ้า
พี่น้องอยากฟังเพลงอย่างเอา
ว่าไงครับ
จ้า
อ๋อ
สาลันตะคองค่ะ
เออ
อัน
จ้า
อารัเทือลูกกำลังฟังลำโพงอยู่กับฟังมอนิเตอร์
อันเอา อัน
ครับ
เสียงตัวนี้มันแหลมไปป่ะพี่มอด
แหลมของผมแหลมอยู่นะ
เออ
เช็ควันชื่อชื่อเฮ้
เดี๋ยวให้พี่มอดเช็ค
ปรับปรับใส่เสียงมานะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผมครับครับ
อ่ะงั้นเอาความดังไว้แก่พอ
เอออันนี้เอาพอแล้ว
โอเค มันเป็นระบบเสียงของแต่ละคน
อ่า
ครับ
ก็ก็เหมือนอย่างเสียงผมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อชอบ
เออ
ชอบ
คือเสียงผมมันเป็นแบบนี้เอ่ออาจารย์บิ๊กเขาก็พยายามปรับให้มันเอ่อออกมาแบบเอ่อ
ชอบ
โอ้ยอย่าว่าตัวอย่าว่าตัวเฮ้ยข่อยเสียห้า
ชอบ
<laughs>
เอาวันนี้มีศิลปินนะครับที่จะนำมาฝากให้กับพี่กับน้องนะครับค่ายแม่อินแตงนะครับวันนี้มีศิลปินอีกสักครู่เตรียมตัวหลังเวทีได้นะครับเพราะว่าจะถึงเวลาแล้วคุณแม่คุณแม่ปอขาเป็นไงเราโอเคยัง <laughs> แต่ไม่ยัง
และสาวลำตะคองยังคอยอายรถไก่ทางตั้งโบกสองและพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้องมองเที่ยวน้ำอยู่ฝั่งทางและอายไปหักห่างสร้างบ่อแน่แค่นอกคนนะสร้างว่าสนสีแนมนำฝั่งลำตะคองจอยน้องเมื่อคอยอยู่เด้ออายเอ๋ยสาวลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอ้เลยโบกมืออำลานานแล้วที่ไอ้บ่มามาให้น้องท่าอยู่ลำตะคองคันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาไอ้มาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทั้งวันยืนสกันละมือทั่วรถลองแต่ไอ้คนที่ใจมองก็ลำตะคองเงียบเหงาจัง หรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวะหรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวะแล้วนะหาเสียแท้ที่เคยย่องมาดูจอดจะจอบห้อยแต่มองทางจอดจะจอบห้อยแต่มองทางแล้วหากเขามาจากไปจอดทางห้อยจอมองใส่น้ำลำตะคองแดดอ่อนพี่ชายเอ้ยแล้วบ่เคยอ่อนอ่อนแล้วบ่อายหักเขาเรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมใจข้าถามข่าวสาวลำตะคองคิดฮอดอายแต่แต่แรงแรงคอยมองสงสารสาวลำตะคองหากมาไล่มาจอดใจมันเคยอาหารวันข้าวน้องก็เตรียมมา รอเหนื่อยก็พอมีที่พักพิงพี่เอ๋ยอายทำเป็นเช่นคนมีคนไม่เคยยังมีสาวคอยก็เคยเอาไว้แนบห้องจึงบอกมาถาม หา เงินให้สลับตะของคอยไอแรงแรงแนวนอนแอนน้ำตามาย่อยๆยังรอไอผู้เดียวตอนนี้เลี้ยวมาจ่อภาพพบกันบนคือกี่วันมันแต่น้ำบ่มีอายได้แต่แนมนอทาง เป็นหยังบ่ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นแล่นน้องลูกสาวอ่ะลูกสาวคือยืนร้องยังสี่แท้วะนะ
เออ ผู้พ่อเฮ็ดเฮ็ดจะไหนผู้พ่อ
คือบ่ แทนลูกสาวอ่ะในช่วงขณะนี้นะครับเดี๋ยวศิลปินถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวหลังเวทีได้เลยฝากศิลปินเมื่อ